คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลก เพราะนี่คือแปด Max Muay Thai
โวยวายตลอดนะครับสองชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับคุณมากนะครับอยู่กันในค่ำคืนนี้วันวาเลนไทน์ศึกวาเลนไทน์วันนี้เดือดกว่าที่คิดนะครับแตกกันแทบทุกคู่น็อกกันไปสามคู่โบนัสก็หลุดตลอดเวลานะครับนี่แหละเสน่ห์ของ Max Muay Thai นั่นเองเดินทางมาถึงจุดนี้ถึงเวลาสำหรับความมันเมืองไทยปะทะกับบราซิลครับ
ในคู่สุดท้ายคู่ที่เจ็ดครับ นักชกจากประเทศบราซิลปะทะกับนักชกไทยครับในมุมน้ำเงิน นักชกบราซิลในวัย ยี่สิบสี่ ปีก็เคยผ่านศึกหนักๆมาเยอะแล้วครับ
โอ้คนนี้สถิติน่ากลัวมากนะ
ครับ
น่าจะเป็นสถิติที่ดุเดือดที่สุดนะครับชกมา ยี่สิบเจ็ด ชนะ ยี่สิบหก แพ้แค่ครั้งเดียว Ladies and gentlemen, moving on to our last bout tonight, the war between Brazil and Thailand. The Brazilian warrior fighting out of the blue corner, twenty-four years of age, been really knocking up some good victories. His record is awesome. twenty-seven fights, twenty-six victories. He has only ever faced one defeat in his entire career. Will that remain the same or are things about to change? Let's see.
นักชกในมุมน้ำเงินครับสถิติการชกน่าสนใจครับชกมา ยี่สิบเจ็ด fight ชนะ ยี่สิบหก แพ้แค่ fight เดียวครับเอาละเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศบราซิลนาธาเวเลียน
Ladies and gentlemen, our Brazilian warrior, meaning business right there, fighting out of the blue corner with a very impressive record, twenty-seven fights, twenty-six victories. Let's hear it for Nata William.
และคู่ต่อสู้เขาครับในมุมแดงเป็นชาวอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นสังกัดค่ายทอพิพัฒนพงศ์ในวัย สิบเจ็ด ปีครับ
วันนี้นี่เยาวชนไทยนะดูเนี่ยสามารถที่จะทำให้นักชกจากบราซิลเนี่ยรู้จักกับคำว่าแพ้ได้หรือเปล่านะครับ Let's see, ladies and gentlemen, our young warrior fighter out of the red corner, seventeen years of age, fighting out of Khon Kaen, forty professional fights, thirty professional victories. Let's see if our young Thai warrior can notch up some more losses for our Brazilian fighter.
นักชกในมุมแดงครับมาพร้อมกับหมัดหนักเท้าหนักสถิติการชกชกมา สี่สิบ fight ชนะ สามสิบ fight แพ้ เก้า fight ครับเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดขอนแก่นกุลาไฟทอพิพัฒนพงศ์
Boom! Ladies and gentlemen, come on! ดังๆหน่อย A Thai warrior right there, ladies and gentlemen. seventeen years of age, fighting out of Thailand, representing Khon Kaen. กุราไฟโทพิพัฒนาพงศ์
ความมันของ แปด Max Muay Thai ยังไม่ได้จบนะครับ นี่เป็นคู่สุดท้ายของรายการ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ตรงกับวันวาเลนไทน์ครับ ต้องบันทึกว่าวันนี้นี่มวยสนุกดุเดือดเหลือเกินครับ เดินทางมาถึงคู่สุดท้าย กุหลาบไฟ ทอพิพัฒนพงศ์ครับจากไทย หกสิบเก้า กิโลกรัม จะเจอกับนาธาวิลเลียมจากบราซิลครับ
ครับผมก่อนอื่นนี่ต้องขอแสดงความยินดีกับโทมัสนะฮะก็ยังรักษาสถิติอันสวยหรูของตัวเองต่อไปนะฮะคือมาชกที่แปด Max Muay Thai แห่งนี้ยังไม่แพ้ใคร
อ่า
นะฮะก็หลังจากคู่เอกจบครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนครับยังเหลือ muaythai มันๆให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคู่ครับคู่ปิดท้ายรายการ ไปดูประวัติของนักมวยทั้งคู่ครับทางด้าน มุมน้ำเงินครับนาธาวิลเลียนครับนักชกจากประเทศบราซิลครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับชกมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ครั้งชนะ ยี่สิบหก แล้วก็แล้วก็แพ้หนึ่งนะฮะ ส่วนทางด้านมุมแดงครับทางด้านมุมแดงนี่เป็นกุหลาบไฟทอพิพัฒน์พงศ์ครับชื่อจริงนายณลงชัยพิมพ์กลางครับ เป็นคนอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีนะฮะก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทอพิพัฒน์พงศ์ครับมีคุณพิพัฒน์พงศ์จวบศรีเป็นหัวหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการ
กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับเป็นกรรมการสุรชาติใบสมุทรนะครับให้คะแนนสามท่านประภัยประเภทพงศักดิ์แป้นละม่อมแล้วก็ธนพัฒน์เสือแก้วครับ
ตอนนี้นี่ ถึงแม้จะเป็นคู่สุดท้ายนะแต่แฟนมวยก็ยังอยู่กันแน่นเวทีครับยังไม่ยอมลุกหนีไปไหน
อ่า ยังไม่ ยังไม่หนีไปไหนครับต้องขอบคุณปุ๋ยไอโอนิกนะครับผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยส่งออกกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มครับ
ครับ ปุ๋ยไอออนิกนี่รอแจกอยู่แล้วครับ ขอเพียงให้นักมวย
อ่า
มีแผลแตกเท่านั้นครับมาติดตามครับคู่นี้จะมีแผลแตกหรือเปล่าครับ
ออกมานี่บรรเลงเพลงเข้าเลยครับทางฝั่งของ กุหลาบไฟ
กุหลาบไฟครับมุมแดงนาทามุมน้ำเงินครับกุหลาบไฟ ออกมานี่ก็ดุเลยครับ เดินเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดกับวงใน เด้งตี
ล็อกในนาธาทำยังไงนาธาพยายามจะไล่แขนสู้ครับ กรรมการแยกออกมา เดินหน้าต่อสับด้วยศอกซ้าย แล้วขยับเข้าไป
ยาวทั้งคู่ครับแต่ว่าอาวุธแม่ไม้ muaythai นี่ ครบเครื่องครับ โดยเฉพาะกุหลาบไฟนี่มีครบครับเอาเดินหัวแข้งซ้ายแข้งขวาครับเอาเสียบเข่า
เอาโอ้ยเจอเหลี่ยมนาธาลุกขึ้นมาว่ากันต่อโอ้พยายามจะทิ้งด้วยหมัดแต่ทางฝั่งของกุหลาบไฟนั้นถึงตัว
พยายามจับในได้พยายามแหมนาธาพยายามล็อกแขนเอาไว้ครับ ไม่ยอมให้กุหลาบไฟตีได้ถนัด
ไฟเบียดเข้าหาอีกพยายามจะใช้ซ้ายวัดระยะครับ ขยับเข้าไปเจอฮุกซ้ายของนาธา นาธาทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ยเจอเข้าซ้ายสวน
เอาละครับวงในนี่กุหลาบไฟกดคอลงมาพยายามแหม่นาธานี่เป็นนะโอ้เหลี่ยมมวยไม่ธรรมดาครับไล่แขนเอาไว้ครับกุหลาบไฟตีไม่ได้
อ้าว อย่างนี้สนุกแน่ครับเอาเจอหมัดซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาครับนาธาเดินหน้าลุยเลยครับ เสียบเข้าขวานาธา
เข่าก็ เข่าก็มีเหมือนกันครับนาธากุหลาบไฟกดแข้งซ้าย
นาธาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา กุหลาบไฟเบียดเข้าหาอีก อาจอล่างก่อน
หมัดขวาของนาธาต่อยบริเวณลำตัวของกุหลาบไฟเอาละครับแบบนี้ สนุกครับนาธาเดินมากครับต่อยหมัดเอา กุหลาบไฟอย่ายุบอย่าแผ่วครับ
นาธาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวครับโดยเฉพาะหมัดขวาตรง แล้วฮุกซ้าย กุหลาบไฟโอ้ยสวนด้วยศอกขวา
ครับกุหลาบไฟต้นยกเดินได้น่ากลัวครับแต่ว่าปลายยกนี่ออกไปผ่อนแล้วครับ ปล่อยให้นาธาเดินบ้าง
นี่ครับนาธา ขวาบริเวณลำตัวนี่อันตรายครับ
ไฟพยายามสลับเข่าแทงต่อยท้อง เอาละครับนาธา ปลายยกแรกนี่ ผัดกันลุกผัดกันรับครับ
หมดยกครับ กลับมาที่ max สเตเดียมกันอีกครั้งครับ นี่คือบรรยากาศสดๆกุหลาบไฟทอพิพัฒนพงศ์ครับ ต้นยกนั้นทำได้ดีครับ นาธาวิลเลียน ช่วงปลายยกนั้นเอาคืน มาดูภาพช้าๆกันครับ ออกมานี่ประกบในทันทีเลยครับกุหลาบไฟ
ก็ถือว่าผัดกันลุกผัดกันรับครับ ต้นยกนี่ของทางด้านกุหลาบไฟปลายยกเป็นของทางด้านนาธาครับ
นี่ครับจังหวะที่สวนด้วยเข่าซ้ายของกุหลาบไฟ นาธานั้นต้องกันเชียงหนีเลยครับ ว่ากันต่อครับยกที่สอง จะมีโบนัสหรือเปล่าครับต้องติดตามครับนี่ครับนาธาต่อยหมัดหนึ่งสองอ้อแล้วมีคืนกุหลาบไฟโดนเข้าไปถึงกับสะดุดเหมือนกัน
บอกมายกนี้ในต่างฝ่ายต่างเร่งครับจับในนะครับกุหลาบไฟล็อกคอกระชากมาแทงเอ้า ยกนี้นี่เน้นที่วงในครับกุหลาบไฟ พยายามล็อกแขนเอาไว้ครับ เดินต่อครับกุหลาบไฟ หัวแข้งซ้าย ครับ หมัดกระแทก
โอ้หมัดแข้งซ้ายของนาธานั้นสร้างปัญหาให้กับกุหลาบไฟเห็นได้ชัดเลยครับ กุหลาบไฟขยับพยายามจะกระแทกหมัดซ้ายเหมือนกันแต่เจอทีบ นาธานั้นรอจังหวะอยู่ครับ เวลาแกออกหมัดน่าอันตรายครับนาธา
เอาละครับแข้งซ้ายของกุหลาบไฟครับ นานๆมาทีแต่ว่าเตะได้แน่นครับ เต็มลำตัวของนาธานี่ครับแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับ
จังหวะหลักเหลี่ยมของกุหลาบไฟนั้นทำได้ดี นาธาพยายามไล่แขนสู้
อ่านี่ครับเหลี่ยมมวยอ่าเหนือกว่าตรงนี้ครับกุหลาบไฟเอาละครับได้ใจครับเดินต่อ โอ้ยโอ้ยลอยนาธาหลบทันครับ
เอามวยหลวมไปนิดนะครับกุหลาบไฟนาธาพยายามจะยัดซ้ายไป หมัดก็มีครับนาธาแต่ไม่ค่อยจะออกหมัดเลยเจอแข้งซ้ายของกุหลาบไฟเข้าไป
ซ้ายนี่เตะเมื่อไหร่เข้าเมื่อนั้นครับกุหลาบไฟ เอาละครับนาธาเปลี่ยนเกมทีมงานสั่งให้เดินครับต่อยหมัดขวานำเข้าไป
นี่ครับ หมัดของนาธานั้นเวลาออกมาแต่ละดอกแต่ละทีนั้นดูอันตรายครับแต่แกไม่ค่อยกล้าออก
อ่า
นี่ครับทิ้งซ้าย
แหมตอนนี้นี่กุหลาบไฟต้นยกนี่แรงนะปลายยกนี่ มันจะผ่อนเกมลงไปครับ เอาละครับนาธาพยายามขยับเดินครับ ดอกตาเขม็งครับ หมัดขวานี่เก่งไปแล้วครับรอต่อยครับเอ้า โดนแข้งซ้ายซะก่อนครับ
หลวมมานี่โดนเลยครับแข้งซ้ายของกุหลาบไฟ ดูครับนี่พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับบริเวณลำตัวนาธาฮุกซ้าย ขยับเข้ามาโอ้โหโอ้ต่อยหมัดแล้วออกแข้งสวยครับ
ครับมาเป็นชุด
ต่อยลำตัวใบหน้าสลับ
โอ้โหตอนนี้นี่กุหลาบไฟออกมาผ่อนแล้วโดนชุดใหญ่ครับ นาธาต่อยเหมือนได้ใจแล้วครับตอนนี้
ขยับเข้าหาอีกนี่ครับทิ้งบริเวณลำตัวแล้วถีบขยับ ตีลำตัวสลับใบหน้าหมดยกที่สองครับ กลับมาที่ max สเตเดียมครับนี่เป็นคู่สุดท้ายของแปด max muaythai ประจำวันอาทิตย์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ฉลองเทศกาลวันวาเลนไทน์ครับ โอ้โหช่วงปลายยกที่สองนั้นทำได้ดีครับนาธาวิลเลียม อ่านี่ครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้แกต่อยนี่วืดครับ พอกล้าออกหมัดเมื่อไหร่นี่กุหลาบไฟนั้นออกอาการให้เห็นเลยครับดูครับตบด้วยฮุกซ้าย แล้ว ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วอัดด้วยเข่าซ้ายครับนี่ครับมาเป็นชุดเลยครับนาธา ซ้ายนั้นวัดระยะแล้วก็ทิ้งด้วยหมัดขวาเต็มๆครับ เอา สามนาทีที่เหลือครับ
นี่ครับ ก็แหมทางด้าน กุหลาบไฟนี่ปลายยกไปผ่อนเกมครับ ผ่อนแล้วโดนครับเอ้าสามนาทีสุดท้ายครับ มีฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหแต่โดนดักแทงครับ นาธาเนี่ยแกดักแทงไม่ได้ครับ
เอาพยายามเน้นที่แข้งซ้ายครับกุหลาบไฟ
เสียงเชียร์นี่รอเฮ อยู่แล้วครับกุหลาบไฟ
เอาเอา
ขอเพียงกล้าออกหน่อยเท่านั้นเองครับ
โอ้ยมาแล้วครับแข้งซ้ายของกุหลาบไฟโอ้ย ซ้ายซ้ายโอ้ยเตะทั้งแข้งครับดูครับ
สายยาวครับแบบนี้เรียกสายยาว เอาละครับ
นาทานาทาโดนก็มาออกการไม่ดีให้เห็นเหมือนกันกุหลาบไฟโยกขาซ้าย
ต้นยกทีไรนี่มาแรงทุกทีครับกุหลาบไฟ
ต้องบอกว่าหัวน้ำหัวน้ำซ้าย
แต่ว่าต้องดูปลายยกจะเป็นยังไงนี่นะครับ ต้นยกของแดงครับปลายยกของน้ำเงินครับ
เอา ซ้ายอันตรายพยายามโยก หมดแรงเตะเองนะครับโอ้ยกุหลาบไฟเจอหมัดอีกแล้วโยกออกมา
อย่างที่บอกครับปลายยกของน้ำเงินครับมาแล้วครับนาทา ครับเป็นทีของนาทาบ้างครับเอาแล้วครับมาขวา
โอ้โห สนุกจริงๆครับ
กุหลาบไฟ ต้นยกมาแรงครับ ปลายยกนี่โดนไปชุดใหญ่ครับ โอ้ตอนนี้นี่
เอา ซ้ายอีกแล้วโอ้ย ทิ้งด้วยขวา นี่ครับอัดด้วยเข่าขวาแล้วพยายามจะต่อยลำตัวครับเจอ กุหลาบไฟสวนเหมือนกัน
โอ้โหตอนนี้ โอ้โห แข้งขานี่มันอ่อนเปรี้ยเพลียแรงครับกุหลาบไฟ โอ้แทบไม่อยากจะลุกแล้วครับล้มไปอ้าวโดนเข่าอีกใหญ่อ้าวไหวไม่ไหวครับ
โอ้ย อ้าว ทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ยอัดด้วยเข่าขวากุหลาบไฟโอ้ยกลายเป็นพ่อบุญลับนะครับ
ไหวไม่ไหวครับกุหลาบไฟรอดไม่รอดครับ
โอ้ยรอดไม่รอด รอดไม่รอดอย่างกันฟันสู้ครับ
โอ้โหนี่แหละครับ เบียดปะทะไปแล้วความแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นรองตรงนี้ครับกรรมการว่ายังไงครับอ้าวแยกออกมายังให้โอกาสกุหลาบไฟครับ
โอ้ย
อ่า โอ้โหเรี่ยวแรงมันหายไปหมดแล้วครับ น้ำมันหมดถังครับกุหลาบไฟโดนมาอีกโดนมาอีกเจอ อ่า หน้าราคา
โอ
ต่างฝ่ายต่างหมดแรง้ครับแต่ว่า
อ้าว
หมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
ผมขอโทษกันครับ
เอาขอเสียงเชียร์
แม่
อ่า มาดูภาพช้าๆครับขยับเข้ามา อ่า ทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวาอีกแล้ว เกี่ยวมาคืนด้วยหมัดขวาและฮุกซ้ายทิ้งแกทิ้งทั้งไหล่เลยครับดูครับ อ่า ดู มาเป็นชุดเลยครับกุหลาบไฟนั้นต้องกันเชียงหนี โอ้ยโดนเยอะเหลือเกินครับกลายเป็นเพราะบุญลับเลยครับ
แต่ว่ายังไม่ยอมทิ้งตัวนะ
อ้าว
แพ้คะแนนดีกว่าแพ้น็อกฮะ
โอ้โห มาดูครับ ดูผลการตัดสินบนเวทีกระซวกด้วยเข่าขวา เออสนุกจริงๆครับ
คุณผู้ชมครับจัดกันไปหนักๆคู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ครับเอาละครับช่วงนี้ครับเราไปลุ้นโบนัสกันดีกว่าว่าจะแตกหรือไม่ครับ It's time for bonus round.
No bonus.
โบนัสของเรานะครับสนับสนุนโดยบริษัท Max มวยไทยครับ
เอาละครับ ผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ After three rounds of action and the winner is Blue Corner Nata William from Brazil.
จับตามองนักชกคนนี้ดีๆนะครับสถิติน่ากลัวมากนะครับแพ้เพียงแค่หนึ่งในอนาคตคงต้องเห็นเขาอีกเยอะครับขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักด้วยนะครับคืนนี้
เอาละครับต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันเครื่องซิก เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปเลือกใช้น้ำมันเครื่องซิกโทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด แปด สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า สี่ สอง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ครับ และใหม่เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ Revive ช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทร หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ
วันนี้ตัวภูมิแล้วก็เบียร์นะครับรวมถึงทีมงาน แปด Max มวยไทยขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้องเราทั่วประเทศไทยเลยวันนี้วันวาเลนไทน์ขอให้มีความสุขความรักกันเยอะๆมากมายเจอใหม่สัปดาห์หน้าที่เดิมเวลาเดิมกับความระดับโลกพูดไม่รู้เรื่องแล้ว แปด Max มวยไทยไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ